นี่ของมาถึงแล้วนะคะ นี่กบสั่งเต้าเจี้ยว อันนี้สั่งจากโตเกียวค่ะ วันเดียวถึงแล้ว นี่ อันนี้สั่งขวดใหญ่ไปเริ่มเทิมเลย ขวดเท่าบ้านเราอะค่ะ อันนี้ห้าร้อยเยนก็ประมาณร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถ้ารวมภาษีแล้ว เออ อันนี้เป็นซอสหอยนางรมราคาเท่ากันเลยร้อยห้าสิบบาทเนาะ อันนี้ก็ประมาณเจ็ดสิบบาท แล้วมีพริกแดง พริกแดง พริกแดงแหมก็ห้าร้อย ห้าร้อยกรัม แต่แพง แปดร้อยเยนก็ประมาณสองร้อยกว่าบาท สองร้อยกว่าบาทนะคะ แพงอยู่ แต่ว่าเราก็บ่ต้องพกมาหรือเปล่าเราก็สั่งที่นี่ได้นะคะ นี่ทำกับข้าวได้เลย นี่ไง เรียบร้อย แต่ค่าส่งเท่าไหร่มันก็หนึ่งพันเยน นี่ค่ะค่าส่งเนาะ คือกบกบหมดไปเท่าไหร่อ่ะ อืม ประมาณสามพันเยนนะคะ แต่ส่งไปแป๊บเดียวค่ะบ่ต้องได้พกมาเลยถ้ามาอยู่ที่ญี่ปุ่นเนาะ